texture พวก เนี่ยค่ะ
พวกช่างเขาจะดูนะดู texture ดูลายนะนะ
สีพวกเนี้ยมันจะแบบสวยกันไปหมดเลยเห็นไหม
ใช่พวกช่างต้องดูออก
พวกช่างเขาดูกันเพราะว่าตัดร้าน
เห็นไหม เห็นตรงนี้
no name กับตัดร้านฝีมือ
เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวพี่ไก่ลองมาดูตรงนี้พี่ไก่ตามน้องมา
บางทีร้านฝีมือมันก็ไม่ใช่นะต้องช่างจริงๆนะ
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวดูข้างนี้นี่เวลาเสยไปแล้วใช่ปะ อันนี้ก็จะแบบมีเป็นเป็นแนวแนว texture สวยๆแบบนี้เนาะแล้วก็ที่ของพี่แจ๋วที่สวยเนี่ยพี่พี่ไก่ดูตรงนี้ลองถ่ายขึ้นมาข้างบน พี่ไก่เห็นผมขาวไหม นี่ผมขาวงอกใหม่ เดี๋ยวน้องจะเดี๋ยวน้องจะ
อืม
จะจะพูดในคลิปอีกทีนะคะแต่เดี๋ยวน้องพูดไปก่อนนี่ผมขาวงอกใหม่ ออกห่างๆหน่อยห่างๆให้เห็นสีห่างๆห่างห่างอ่า เห็นไหมช่วงนี้กับช่วงนี้นี่แทบดูไม่ออกเลย คือมันเป็นอะไรที่ว่าเหมือนเราทำไฮไลท์แต่จริงๆคือผมขาวเขาเลย อันนี้เดี๋ยวจะค่อยๆบอกวิธีการเลือกสีให้เขาเรียกกลบผมขาวแบบไม่กลบ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งทำไฮไลท์ให้เปลืองเงินด้วย ใช่ไหมคะ